ถึงแม้พี่น้องประชาชนจะมีรายได้ต่ำจะมีเงินไม่เยอะเท่าๆบุคคลที่อยู่ K-shape ขาบนเนี่ยแต่ผมว่าเขามีศักดิ์ศรีนะเขาไม่อยากให้ต้องคอยทุกเดือนที่จะมีอะไรมาถึงกระเป๋าเขาเขาอยากจะมีอาชีพที่มีศักดิ์ศรีเขาอยากจะมีเงินทุนที่มีพอเพียงผมเชื่อว่าเขาต้องการอย่างนี้มากกว่า ตลอด 8 ปีที่ผ่านมาค่าแรงขึ้นจาก300เป็น320 บาทเงินเฟ้อขึ้นไปเท่าไหร่ครับ ทุกคนทราบดีอยู่ปีแรก ที่ถ้าพรรคเพื่อไทยเข้ามาได้เป็นรัฐบาลค่าแรงขั้นต่ำจะถูกปรับเป็น400 บาททันที เรื่องรถไฟฟ้าตลอดสาย20 บาทเนี่ยโอ้ยผมว่าคนที่รายได้ต่ำก็จะใช้เยอะๆนะครับจากการที่สมัยก่อนถ้าเขาต้องคิดว่าเขาจะขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยต้องเสีย 70-80 บาทถ้าเราทำให้เขาเข้าถึงได้ใน20 บาทเนี่ยผมเชื่อว่าคนในมีรายได้ต่ำเนี่ยจะเข้าถึงตรงนี้ได้เยอะขึ้นนะครับ ประชานิยมคือความต้องการของประชาชนถ้าบอกเรื่องนี้เป็นเรื่องของความต้องการของประชาชนก็ไม่ผิดพี่น้องประชาชนเดือดร้อนมานานการที่เรามีใส่เงินเข้าไปในระบบเนี่ยต่อคนเนี่ย 10,000 บาทเนี่ย มันสามารถพลิกโฉมการดำรงชีวิตได้ในส่วนตัวผมเนี่ยครับแจกเงินเหมือนหยอดน้ำข้าวต้มทีละ100 200 500 1,000เนี่ยเพื่อให้พี่น้องประชาชนต้องมีความรู้สึกว่าถึงสิ้นเดือนละมาแบมือขอตังค์มาแบมือขอตังค์เนี่ยการแบมือขอเดือนละ500ทีละพันกันเดือนละ1,000กับการที่รัฐขนเดียว10,000แล้วก็สามารถไปตั้งตัวได้ไปประกอบอาชีพได้ลุกขึ้นเดินได้ลุกขึ้นวิ่งได้ผมเชื่อว่าเขาต้องการอย่างนี้มากกว่า มีความไม่เข้าใจมีความเป็นห่วงกังวลจากนักวิชาการบ้างมีการด้อยค่าจากภาคพรรคการเมืองที่เป็นคู่แข่งบ้างนะครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้มาคุยเรื่องนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยเป็นเงินที่ใส่เข้าไปในมือถือมีข้อกำหนดว่าทำอะไรได้บ้าง แค่นั้นเองไม่ใช่เป็นคริปโตไม่ใช่เป็นโทเค็นที่มีราคาขึ้นลง หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนมือได้เปลี่ยนมือไม่ได้ราคาไม่ขึ้นลงเป็นเงินสกุลบาท เพราะฉะนั้นทำได้แน่นอนเราก็ต้องใช้ภายในระยะเวลา 6 เดือนในรัศมี 4 กิโลเมตรภาครัฐที่มีความ concern เรื่องของวินัยการเงินการคลังก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราสามารถบริหารงบประมาณได้ไม่ต้องกู้เพิ่มย้ำนะครับ ไม่ต้องกู้เพิ่มรายได้ของรัฐภาครัฐที่จะได้เพิ่มขึ้นมาก็มาจากภาษีมูลค่าเพิ่มกับภาษีนิติบุคคลที่จะเพิ่มขึ้นจากการที่บริษัทห้างร้าน SME ภาคอุตสาหกรรมสามารถขายสินค้าได้มากขึ้นมีรายได้สูงขึ้นมีกำไรมากขึ้นสามารถจ่ายภาษีได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องวินัยการเงินการคลัง ไม่ต้องห่วง นโยบายนี้เป็นนโยบายที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องที่เร่งด่วนเป็นเรื่องที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในหลุมดำแห่งความยากจนมานาน นะครับพอมีการกระตุ้นกระตุกเศรษฐกิจตรงนี้เกิดขึ้นนโยบายอื่นของพรรคเพื่อไทยก็จะเข้ามาเสริม ไม่ว่าจะเป็น รายได้รายวันขั้นต่ำที่เราเสนอว่าภายใน4ปีต้องเป็น600ภายในปีแรกจะเป็น400บาทปริญญาตรีภายใน4ปีต้องเป็น 25,000 นะครับการเติมเงินให้กับแต่ละครอบครัวถ้ามีการสำรวจแล้ว ยังต่ำกว่า 20,000 บาท เราจะเติมให้เต็ม 20,000 บาท ต่อครอบครัว ภาคเกษตรกรรม เป็นภาคใหญ่ พี่น้องเกษตรกรมีหลายสิบล้านคน เรามั่นใจว่าภายใน 4 ปี ถ้าพรรคเพื่อไทยได้รับการไว้วางใจจากพี่น้องให้มาเป็นรัฐบาล เราจะสามารถ ขึ้นรายได้สุทธิ ต่อพี่น้องเกษตรกรได้ 3 เท่าตัว ด้วยการใช้การตลาดนำนวัตกรรมเสริม เงินที่มาชดเชยหรือดูแลในช่วงระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเงินก้อน น้อยๆค่อยๆมาค่อยๆไปแล้วก็อาจจะเป็นการกระจุกตัว ในการใช้อยู่บางภาคอุตสาหกรรม อยู่บางเขตจังหวัดเพราะฉะนั้นที่มาที่ไปของเงิน ดิจิตอล 10,000 บาทนี้เนี่ย เราอยากให้เป็นเงินจำนวนที่มาก 10,000 บาทเนี่ยต่อคนที่อายุ 16 ปีขึ้นไปเนี่ยสมมุติว่าจังหวัดเชียงใหม่มีประชากรที่ อายุเกิน 16 ปีไปเนี่ย สมมุติว่าเป็น 1,500,000 คนได้ 10,000 บาทเนี่ย 15,000 ล้านถ้าเศรษฐกิจหมุนเข้าไป 3-4 รอบเนี่ย ก็เป็น 4-5 หมื่นล้านบาท ในช่วงระยะเวลา 6 เดือนเท่านั้นเองที่เรากำหนดให้ใช้เนี่ยห้างร้าน SME ภาคอุตสาหกรรมต้องผลิตสินค้ามา เท่าไหร่ ที่จะมารองรับกำลังซื้อที่จะ โถมเข้ามาใน ช่วงเวลานั้นๆผมเชื่อว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งมโหฬารที่สุด ที่จะทำให้ เป็นการเปลี่ยนภาพ ของพี่น้องประชาชน เรื่องงบประมาณไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับเพราะว่าเราสามารถบริหารจัดการได้อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าเรามีการบริหารจัดการเรื่องงบประมาณมีการโยกย้ายแล้วก็งบรายได้ของภาครัฐที่จะสูงขึ้นในปี 2567 ก็จะประมาณ 200,000 กว่าล้านอยู่แล้วตรงนี้จะมีภาษีมูลค่าเพิ่มที่ได้จากนโยบายนี้ บวกกับภาษีนิติบุคคลที่จะเก็บได้ ตรงนี้เราคิดว่าเพียงพอครับ 500,000 ล้านไม่น่าเป็นห่วงไม่ต้องกู้เพิ่มเรามั่นใจว่านโยบายนี้เป็นนโยบายเริ่มต้นบวกกับนโยบายเสริมต่างๆที่พรรคเพื่อไทยนำมาให้ลักษณะนี้จะเป็นลักษณะที่เราสามารถทำให้พี่น้องสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ปริญญาตรี 25,000 ก็เป็นอะไรที่สามารถคุ้มกับการที่ต้องไป เรียนหนังสือมา 4 ปีดูแลตัวเองได้สร้างอนาคตตัวเองได้ผมว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ส่วนมากก็เป็นพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามก็มีการด้อยค่าว่ามีการย้ายฐานผลิต จากประเทศไทยไปประเทศอื่นเพราะว่าค่าแรงจะขึ้นไปอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยผมว่าไร้สาระครับประเทศไทยมีเรื่องดีๆเยอะแรงงานเราเป็นแรงงานที่มีคุณภาพใครๆก็อยากมาเพียงแต่แรงงานเราไม่ได้รับการตอบแทนที่เหมาะสมหลายๆอย่างในประเทศไทยมีแรงเชื้อเชิญมีแรงดึงดูดนักลงทุนต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนานาชาติที่เขาพร้อมที่จะดูแลนักลงทุนต่างประเทศที่มีลูกหลานที่จะเข้ามาเรียนหนังสือในตัวเข้ามาทำงานโรงพยาบาลเมื่อมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็เป็นโรงพยาบาลระดับโลกที่สามารถ take care ดูแลผู้ป่วยได้สิทธิภาษี BOI เหล่านี้ผมว่าเพียงพอครับ เพียงพอต่อการดึงดูด แต่สิ่งที่ยังขาดอยู่ก็คือเรื่องของสนธิสัญญาทางด้านการค้าระหว่างประเทศ หรือ FTA ซึ่ง 8 ปีที่ผ่านมาไม่มีความคืบหน้าในการเจรจาเลย ถ้าเขามาลงทุนที่นี่ไม่มีสนธิสัญญาทางด้านการค้า เขาจะมั่นใจได้ยังไงว่าสินค้าของเขาสินค้าของเราถูกดูแลอย่างเท่าเทียมอย่างสม่ำเสมอ นั่นคือเหตุผลหลักที่เขาอาจจะพิจารณาย้ายฐานผลิตไปอินโดนีเซีย ไปเวียดนามที่เป็นประเทศคู่แข่งของเรา ยังไม่สายเกินไปครับ ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล เรื่องเหล่านี้จะถูก take care ทันทีครับ โลกเปลี่ยนแปลงไปเยอะ แต่ว่าการที่เรายังไม่ได้มีการพูดคุย หรือว่ามีการติดต่อบริษัทต่างชาติ ให้เข้ามาลงทุน ให้เข้ามีส่วนร่วมในการพัฒนาบุคลากร ก็เป็นส่วนสำคัญ ทางด้านฟินเทค ทางด้านเทคโนโลยี ทางด้านการเงิน ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเราต้องให้ความสำคัญอย่างมาก ธนาคารไทยดีๆเยอะ มีหลายธนาคาร ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ผู้นำจะเป็นผมหรือคุณอุ๊งอิ๊งก็ตามทีเนี่ย เราจะเข้าไปคุยกับสถาบันการเงินทั้งหมดนะครับ เราจะคุยกับ Microsoft เราจะคุยกับ Google เราจะคุยกับ Amazon เพื่อที่จะดูแลซิว่าทำยังไงที่จะให้พี่น้องแรงงานมีการพัฒนา มีการเข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อเสริมอาชีพเขาให้ได้ ประเทศเพื่อนบ้านเราไม่ว่าสิงคโปร์ไม่เป็นไต้หวันไม่ว่าเกาหลีเนี่ย ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนี่ยประมาณ 5% เท่านั้นเอง ต่อรายได้ ของประเทศไทยเนี่ยอยู่ระหว่าง 10-15% ซึ่งสูงมาก สูงมาก ไม่ใช่แค่ค่าเดินทางอย่างเดียวนะครับ ระยะเวลาในการเดินทางก็สูงมาก บางคนต้องขับรถ บางคนต้องต่อรถ เวลาในการที่เราสูญเสียไปเนี่ยทำให้ productivity ของภาคเอกชนของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยตกต่ำไปอย่างมโหฬาร ถ้าเราสามารถสนับสนุนให้คนมาใช้รถไฟฟ้าได้ในราคาที่เหมาะสม หลายๆอย่างก็จะเกิดขึ้น ความแออัดที่อยู่อาศัยในใจกลางเมือง ก็จะลดน้อยลงไป การขยายตัวของเมือง ก็จะสูงขึ้น การใช้พลังงานบริสุทธิ์ ก็จะสูงขึ้น คนก็จะไม่ใช้รถยนต์ขับรถเข้ามา ก็จะใช้รถไฟฟ้า ซึ่งทำให้ลด PM 2.5 ด้วย มีหลายๆประเด็นครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนกรุงเทพมหานครดีขึ้น ทางคณะกรรมการคมนาคมของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราประมาณดูแล้วเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 10,000 ล้านบาท จริงๆแล้ว 10,000 ล้านบาทนี่เป็นที่เราคิดไว้ แต่ว่า ผลประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ยจะมโหฬารนะครับ ไม่ว่าการนำเข้าน้ำมันออกไปทำให้เงินไทยไหลออกไปที่เราต้องซื้อน้ำมัน เพราะคนเราหวังว่าคนจะใช้น้ำมันน้อยลง ผมว่าคนที่รายได้ต่ำก็จะใช้เยอะๆนะครับ จากการที่สมัยก่อนถ้าเขาต้องคิดว่าเขาจะขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ย ต้องเสีย 70-80 บาท ถ้าเราทำให้เขาเข้าถึงได้ใน 20 บาทเนี่ยผมเชื่อว่าคนในมีรายได้ต่ำเนี่ยจะเข้าถึงตรงนี้ได้เยอะขึ้นนะครับ เรื่องนี้ตอบผมว่าตอบง่ายมากเลยนะครับนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยมีขึ้นมา 20 ปีแล้ว มีองค์กรนานาชาติหลายๆองค์กร ที่นำนโยบายนี้ไปเป็นแม่แบบในการพัฒนาชุมชนในท้องถิ่นต่างๆทั่วโลก เป็นนโยบายที่พี่น้องประชาชนสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้สามารถดูแลตนเองในด้านการแพทย์การสาธารณสุข ได้อย่างมีศักดิ์ศรี เลือกตั้งคราวนี้ เรายังคงนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรค บวกกับการยกระดับ30 บาทรักษาทุกโรคบัตรประชาชนใบเดียวสามารถรักษาได้ทุกๆสถานพยาบาลที่เข้าสู่โปรแกรมนี้สามารถนัดล่วงหน้าได้ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งคอยเป็น 7-8 ชั่วโมงนะครับไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางไม่ต้องเสียเวลาในการคอยเอาเวลาไปทำประโยชน์ให้ได้มากกว่า มันเป็นนโยบายที่ พี่น้องประชาชนต้องการ มันเป็นสิ่ง ที่เป็นหน้าที่ของภาครัฐ ที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชน ให้ได้รับผลตอบแทนกับการลงแรงลงใจไป อย่างเหมาะสมอย่างถูกต้องอันนี้คือแรงผลักดันที่ผมร่วมงานพรรคเพื่อไทยมาเราคำนึงถึงนโยบายที่สามารถทำให้พี่น้องยืนอยู่บนได้ในสังคมไทยอย่างมีเกียรติอย่างมีศักดิ์ศรี